นี่รถสวยมากเลย เฮ้ยที่กาฬสินธุ์มีคาเฟ่ไหม มีครับผมดู นี่ครับเช้าๆเรามากินข้าวร้านที่ก๋วยจั๊บอุบลเจ๊นันตรงหน้าวัดสว่างได้นะครับ น่ากินมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะร้านก๋วยจั๊บอุบลหน้าวัดสว่างนะคะ
สวัสดีครับ อยู่แถวไหนครับ
ถนนชัยสุนทรกาฬสินธุ์นะคะ
อ๋อ เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมาจะ20 ปีแล้วค่ะ
20 ปีโอ้โหเปิดมานานมาก ใครที่มากาฬสินธุ์นะครับ ก็เช้าๆแวะมาทานอาหารได้นะครับ search ชื่อก็ได้นะว่าเจ๊นางก๋วยจั๊บอุบลใช่ไหมแต่มากินที่กาฬสินธุ์
มากินที่กาฬสินธุ์นะคะรับรองอร่อยมากนะคะ
นี่อร่อยมากนะฮะ ถ้าเกิดไม่อร่อยก็ให้เขาคืนเงิน
ค่ะถ้าไม่อร่อยคืนเงินนะคะ
ขนาดเจ้าถิ่นยังแนะนำเลยนะ แปลว่าต้องอร่อยจริงๆ
ค่ะ จะไปเที่ยวไหนกันค่ะ
วันนี้กลับแล้วครับ อยู่มา2 วันแล้วครับ
เหรอคะ
ครับผม จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงวงเวียนที่มันเป็นไดโนเสาร์ตรงนี้ ตรงวัดสว่างคงคาเลย นี่ของร้านจะอยู่แบบ ตรงนี้เลย นะฮะ ต้องสังเกตดีๆนะ นี่หน้าร้านเขียนชัดเจนครับผม แล้วก็เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับกรุงเทพกัน แล้วก็เราก็จะยิงยาวเลยจากกาฬสินธุ์ไปถึงกรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยวไปทานข้าวกันครับ สวัสดีครับ นี้เรากินข้าวเสร็จนะครับ ก็มาอยู่ที่คาเฟ่นะฮะหลายถ้าเกิดเพื่อนๆหลายคนสงสัยเฮ้ยที่กาฬสินธุ์มีคาเฟ่ไหมมีครับผมดู Good Day Cafe นะครับ อยู่กาฬสินธุ์ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกัน
สุดยอดครับร้านนี้เปิดใหม่ครับของกาฬสินธุ์สวยมาก
สวยมาก อ๋อเปิดใหม่
3 ปีแล้วพี่ 3 ปีแล้วเหรออ๋อนึกว่าเปิดใหม่ อ๋อ3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
ใครมากาฬสินธุ์นะครับ มาแวะเลยร้านนี้
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้าน
Good Day
Good Day นะครับสำหรับใครที่มากาฬสินธุ์แวะมาเลยครับร้านนี้
ครับผม ครับผม
สุดยอดร้านชิวๆนี่อร่อยนะครับ
ไม่เอาครับ
นี่ครับเจ้าถิ่นบอกอันนี้อร่อยครับ คือแม่งอร่อยเยอะอร่อยทุกอย่างแหละ
ชาเขียว signature เลยใช่ไหมเขาว่า
signature ของทางร้าน
ก็เดี๋ยวแวะทานกาแฟสักครู่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่กรุงเทพนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้ว โดยพี่โอแล้วก็พี่จอน โอเค อันนี้เดี๋ยวทีมงานพี่โอก็จะไปส่งเราที่บ้านไผ่ แล้วก็แยกกันตรงนั้น ถ้าสถานการณ์ปกติคนจะเยอะไหมวันอาทิตย์ ฮะพี่โอ ไม่เยอะ อ๋อ แต่ตอนนี้จังหวัดเขาก็ไม่ได้ล็อกดาวน์ไม่ได้อะไรใช่ไหม ใช้ชีวิตกันปกติ พี่โอเติมน้ำมันหน่อย พี่ชายน้ำมันหมดเกลี้ยง ผมยังเหลืออีกเยอะเลย เกือบเต็มอ่ะผมอ่ะ วันนี้พาผมไปไหนบ้าง กลับ
เดี๋ยวเราวิ่งเส้นเดิมมาเส้นเดิมแต่แวะรับเพื่อนที่ กันทรลักษ์ ฮาร์เลย์อีกคัน
นี่รถสวยมากเลย เดี๋ยวผมไปทำสีบ้างดีกว่า เบาะ สีขาว ไปแรปสี แต่เบาะ Sandman ตัวนี้สวยดีว่ะ
ใช่
พี่จออันนี้เป็นของแต่งมันเหรอ ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ย
อ๋อใช่ครับเป็นแก๊ปครอบ
อ๋อ
กาวสองหน้านะเนี่ย
อ๋อเออ เท่าไหร่ครับ
กาวสองหน้า
อ๋อกาวสองหน้าติด
เนี่ยรอยกาว
อ๋อ มันก็เหมือนไอ้ Angry Bird ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เหมือนกัน
คือถ้าเกิดติด Angry Bird ก็ติดอันนี้ไม่ได้
ใช่ครับ เลือกเอา อันนี้ก็มีปีกออก
แต่บางคนมันก็เอาไอ้นี่มาติดนะให้มันเป็น Angry Bird อ่ะ
ครับ
มันมีคนทำ
<laughs> สติ๊กเกอร์ดำมาแปะเลย
เออสติกเกอร์ดำมาติดอ่ะมีคนทำอยู่
เออ ดูสวยอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อ๋อ ปกติตรงนี้มันต้องโล่งๆอันนี้ก็คือติดไว้เหรอครับ
อันไหนครับไอ้บังลมอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อบังลมตัวนี้มันอยู่นี่
เฮ้ยตัวนี้มันแกะติดได้
อืม
เหรอ เปิดเป็นยังไงวะ อ๋อ อ๋อเหรอ
ไม่ของเราไม่ได้
อ๋อเหรอ
ประกอบไทยนี่มันจะไม่มีครับ
อ๋อ เออว่ะ
2020ไม่มี
เฮ้ย ตอนมาไม่ได้มาทางนี้นี่หว่าเราอ่ะ อ่ะ เหรอ
อันนี้เดี๋ยวไปรับอีกคนหนึ่งเหรอ อ๋อพี่เอ โอ้ ว่าอยู่เอ๊ะทำไมมันไปบานเป็นเลนนู้นวะ โอ้ มองแต่สาว เร่งอีกได้นะ พี่ชายที่อยู่ข้างผมแล้วเนี่ย เอแค่อะไรแต่ง
เอ๊ะสวัสดีครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ
โดนลูกสาวอ้อน
<laughs>
มาเลยไปไหนอะ โอ้ จอตั้งแต่คนเลยนั่งดูมวยเพลินไปแล้ว เกียวกำลังต่อยด้วย
ไปเที่ยวต่อยวันนี้เหรอ
นี่ไงปากเกียวกำลังต่อย
อ๋อเหรอ
เนี่ยเขาอยากได้ข้อ2 6 1ก็เอาตรงนี้พี่
<laughs> เสียงมันจะเป็นอย่างนั้นแต่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มปตทตรงบ้านไผ่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะแยกกับ พี่โอ พี่จอนแล้วก็พี่เอนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับกับพี่ชายสองลำนะฮะ เดี๋ยวมีสติกเกอร์ไปให้เขาด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปกันนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าอาจจะ มาเยี่ยมเยียนที่กาฬสินธุ์อีกครับผมสำหรับใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับ ก็มาเที่ยว ตาม ที่ผมเที่ยวได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม พี่โอ บอกลา FC หน่อย เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กทมมาส่งเพชรก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับไปทำธุระ ที่กาฬสินธุ์แล้วก็มีเพื่อนมาด้วย
โอเค นี่
นี่คือฮาร์เลย์กาฬสินธุ์นะครับมหาสารคามหรือกันทละ
สารคามครับ
กันทละ
แล้วก็กาฬสินธุ์รถเสียรถพัง
โทรตามได้ครับเดี๋ยวเรา service ไปดูแลให้
หรือหิวเหล้าโทรตามได้
ใส่เบอร์โทรได้ไหมพี่พูดเบอร์โทรให้หน่อย
086 638 1162 063 789 8719 ครับ
ครับเดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งสักหน่อยครับ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวไว้มาใหม่ครับพี่โอสวัสดีพี่เจอกัน งานเลี้ยงย่อมมีเลิกลานะฮะ ก็เดี๋ยวเราแยกกันกับพี่ทั้ง 3 คนแล้วนะฮะแล้วก็
It's been a long day without you, my friend.
เดี๋ยวผมกับพี่ชายก็จะมุ่งหน้าสู่กทมแบบยิงยาวเลย แต่เราก็ไม่รีบนะครับเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
อ๋อ เฮีย
ไปยาวๆครับผมอีกประมาณเกือบ400 โล จากกาฬสินธุ์เข้าจังหวัดกรุงเทพมหานคร สรุปทริปนี้นะคะก็เกิดเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างนะครับ วันแรกเราก็เจออุปสรรคที่ว่ารถมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดแล้วก็แฮนด์ เลี้ยวไม่ได้เขาไขแน่นจนเกินไปนะครับแล้วเราก็ออกเดินทางกันมานะครับ เหตุการณ์ที่สองหนักเลยก็คือโดนตก นะครับมันเกิดจากความประมาทของตัวเองด้วยนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปครับผม เราจะได้เตรียมตัวเอาไว้นะครับเพื่อ เรียนรู้ กับข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วต่อไปเราก็จะได้ระวัง กันให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ โอเคไปยาวๆครับผม ก็จบทริปไปแล้วนะครับสำหรับทริปกรุงเทพกาฬสินธุ์นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าน้ำมันให้ฟังนะครับว่าผมได้จ่ายค่าน้ำมันไปเท่าไหร่นะครับตลอดการเดินทางทั้ง3วันนะครับค่าน้ำมันผมจ่ายไปอยู่ที่ 2,200 กับ 45 บาทนะครับรวมระยะทางที่ผมขับไปทั้งสิ้นประมาณ 1,300 กิโลเมตรนะครับทั้งไปทั้งกลับแล้วก็การเดินทางที่อยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับรายการ MotorGo ของเราด้วยนะครับ อีกนิดนึงก็คือในทริปถัดไปเนี่ยผมกับพี่มอสจะเอารถคันไหนไป ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม follow IG ผมด้วยนะครับเพจ MotorGo 99 แล้วก็ Moss MotorGo นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นด้านล่าง ไว้นะครับผม ก็สำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม